กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะฮะ คลิปนี้ก็ตามหน้าปกคลิปเลยละกันนะครับผมวันเหงาๆของวัยรุ่นเลเวล9 <laughs> จะบอกว่า 98 88 โอเคฮะ ซึ่งต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะครับว่าเลเวล 88 เนี่ยมันค้างมาน่าจะตั้งแต่สมัยเกมไทยเซิร์ฟไทยเนี่ยเปิดช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะตอนนี้นี่ก็คือเลเวล 88 อยู่นานมากๆเลยละกันนะฮะแต่ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงในอนาคตนะครับผมที่เราต้องเผชิญละกันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างละกันนะครับผมซึ่งมันจะมีคลิปหนึ่งเนี่ยที่ผมไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่ทฤษฎีของผมละกันนะครับว่าตัวละคร UR เนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรต่อไปนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงเพราะว่าผมตัดเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะลงวันนั้นแหละและตัวละครใหม่ก็มาพอดีนะครับผมก็คือตัวละคร UR เชลเซียนะครับผมทำให้คลิปนั้นไม่ได้ลงนะครับผมและทฤษฎีของผมก็ถูกด้วยโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมมาดูดีกว่าว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องเผชิญอะไรบ้างแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยคือเกาะใหม่ครับผมซึ่งแผนที่นี่ผมจะมีมาเพิ่มถึง4แผนที่เลยละกันนะครับผมในอนาคตนะฮะฝั่งซ้ายนี่คือมาถึง4เลยนะครับผมก็จะเป็นในเกาะโพไซดอนนะครับผมหมู่เกาะรอบนะครับผมเกาะสวรรค์แล้วก็เกาะมุกสีม่วงนะฮะซึ่งในชื่อไทยเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะแปลจาก Google นะครับผมโอเคซึ่งในแผนที่นั้นๆนะครับผมจะมีในเรื่องของภารกิจแล้วก็แจกของขวัญนะครับผมก็จะเหมือนกับทั่วไปเลยละกันนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมฮะแต่ตรงนี้นะครับผมจะไม่มีในเรื่องของจิตเทพแล้วนั่นเองนะครับผม เขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวถ้ามาเซิร์ฟไทยนะครับผมน่าจะมาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆละกันนะครับผมสำหรับแผนที่พวกนี้ละกันเนาะโอเคครับผมอย่างต่อไปนะครับผมที่เราต้องเผชิญนะครับผมก็คือฟังก์ชันใหม่มากมายนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับผมจะเป็นในการที่ไต่หอนะครับผมตอนเลเวล80นะครับในการปลดล็อกเนาะซึ่งผมจะแปลได้ว่าแสงแห่งโพไซดอนนะครับผมซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับผมมันจะได้ของรางวัลนะครับผมนี่นะครับก็คือเกี่ยวกับสัตว์ร้ายนะครับผมจิตวิญญาณสัตว์ร้ายเนาะที่ผมเคยทำคลิปไปนะฮะมันก็คือฟังก์ชันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ฮะกดเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันสัตว์ร้ายนะครับถ้าใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้เลยละกันนะครับผมสำหรับคลิปของเรานะฮะ เราก็ทำการทิ้งไว้ให้แล้วละกันนะครับผมสำหรับวิธีการดูอะไรต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เป็นสำหรับในการที่ไต่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะเจอตัวละครที่เก่งได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับปีศาจนะครับผมและของรางวัลนะครับผมก็จะได้ของประมาณนี้เลยละกันนะฮะโอเคพามาดูคร่าวๆกันก่อนละกันเนาะอย่างต่อไปในผมที่เราจะต้องเจอนะครับผมคือ dungeon team นะครับผมที่จะมีความยากมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเข้าสู่เกาะเทพสมุทรแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็เกาะมุกสีม่วงนะครับผมก็คือนี่ครับผม ถึง มาถึง 3 ตัวเลยนะครับผม 3 ตัวละครนะเลเวลแห่งการปลดล็อกเนี่ยผมจะปลดล็อกตอนเลเวล 82 นะครับผมแล้วก็จะปลดล็อกตอนเลเวล 84 แล้วก็ปลดล็อกตอนเลเวล 86 นะครับค่าพลังที่ต้องเอานี่คือแบบเดือดมากๆเลยนะครับผมเกือบ 2 ล้านได้นะฮะก็เตรียมพลังไว้เลยละกันนะครับผมรวมถึงของรางวัลนี่ก็ดีมากๆเลยละกันนะครับผมก็จะมีทั้งจิตเทพนะครับผมแล้วก็ของที่จะเอาไป craft ได้เองนะฮะสำหรับไอ้พวกนี้เนาะแต่บอกเลยนะครับผมว่าก็ไม่ใช่เล่นละกันนะครับก็ยากพอสมควรแล้วก็เดือดพอสมควรละกันสำหรับโหมดนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะไปจู่โจมกันนิดนึงละกันนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงละกันเนาะรวมถึง costume นะครับก็จะมีมาเพิ่มนะครับผมสำหรับในเรื่องของที่ผมทำคลิปไปในข้างต้นนะฮะก็จะมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับผมสัตว์ขี่นะฮะมาใหม่ ไหนนึงนะครับผมขอยัดหาก่อนมาอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคผมเจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียกตัวละครตัวนี้ว่าอะไรนะครับผมดูดิ มันดูเหมือนตะขาบสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ดูไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับอันนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับสัตว์ขี่ใหม่ละกันนะฮะซึ่งในการอัปเดตในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องเขาเรียกว่าอะไรทุกคนสำหรับเนื้อเรื่องหลักนะครับผมมาได้เรื่อยอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่เลเวลเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยเพิ่มแล้วนะครับจะค้างอยู่ที่เลเวล88 ตลอดนะฮะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยทางเกมเนี่ยจะอัพ 90 ตอนไหนละกันนะครับเพราะว่าจะค้าง 88 นานมากๆเลยนะครับผมในตอนเล่นเซิร์ฟจีนนะฮะ โอเคครับผมก่อนที่จะจากลากันไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผมที่จะมาดูการอัปเดตในอนาคตของเซิร์ฟจีนแล้วกันนะฮะวันนี้เราจะมาลง dungeon ทีมแล้วกันนะครับผมสำหรับเขาเรียกว่า dungeon ใหม่แล้วกันนะครับผมของเกาะเทพสมุทรนะครับที่ก่อนที่จะไปแล้วกันนะครับเพราะว่านี่คือโจรสลัดสีม่วงใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับก็ไม่ได้ดูนานแล้วเดี๋ยวขออนุญาต auto ไปเลยละกันนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมพูดตามตรงเลยละกันนะฮะก็เข้ามาทำภารกิจรายวันแล้วก็ออกนะครับผมไปเรื่อยนะฮะซึ่งณตอนนี้นะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับในการต่อสู้นะเห็นไหมฮะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลยละกันนะครับโดนพุ่งโจมตีมาตาย ไม่ตายว่ะยังยืนได้อยู่โอเคผมโจมตีไปนะครับคือต้องโจมตีกับมอนกิกี้ก่อนนะครับผมไม่สามารถโจมตีกับหัวหน้าได้เลยนะดูจากทรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองไป mark ดูซิว่าโจมตีได้เลยปะโอ้ยังไม่ได้นะครับผมต้องโจมตีกับลูกน้องก่อนส่วนตัวผมยังไม่ได้แตะอันนี้เลยนะครับถ้าพูดตามตรงนะฮะเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะมีรางวัลชนะครั้งแรกอยู่เลยอะ <laughs> เพราะว่าพูดตามตรงก็ขี้เกียจตีครับผม ซึ่งณตอนนี้นี่ผมก็ตีกับบอทนะครับผมเพราะว่าคนเล่นน้อยนะครับผมทำให้แบบหาคนหาห้องยังไงก็ไม่เจอแน่นอนนะครับ ซึ่งเจอกับบอทนี่ก็ดีนะเหมือนมีชุบ Infinity นะครับผมชุบได้ไม่หยุดนะครับผมชุบได้เรื่อยๆเลยนะฮะโอเคครับผมเห็นปะคือถ้าเราตายปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับผมบอทชุบแบบเสี้ยววินาทีให้กับเราแน่นอนนะฮะรวมถึงบอทบางคนนี่แบบโหดมากๆโหดกว่าเราอีกก็มีเหมือนกันนะครับผมโอ้โหทำไปเล่นไปนะฮะอันนี้ขออนุญาตหลบ damage สักครู่ เห็นไหมครับผมบอกเลยว่าบอทเก่งกว่าเราเยอะนะฮะเห็นปะแล้วก็ชุบไวมาก เลเวลของมอนนี่อยู่เลเวล79นะผมก็จะอ้างอิงกับเลเวลที่เราปลดล็อกเลยละกันนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็น dungeon แรกนะครับผมนี่ขนาด dungeon แรกนะยังเดือดขนาดนี้เลยนะครับยังไม่ถึงกับ2 dungeon นั้นเลยนะครับที่จะปลดล็อกในอนาคตนะ โอเคผมโดนทำการ buff มาอีกแล้ว monster กิกี้ แล้วไปไหนแล้ววะไอ้ monster กิกี้โอเคผมเกิดมาพอดี มาดิครับก็มาดิก็มาดิอันนี้คือเหมือนแบบว่าปัดดูไปพร้อมกันเลยละกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน โอเคมาครับผม โจมตีกันไป ดูดิค่าพลังของเพื่อนๆเรานี่อย่างโหดนะฮะ <laughs> อย่างที่บอกไปครับผมเรายืนรับ damage ได้เลยนะครับเพราะยังไงเราก็ชุบแบบเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า bot นี่คือแบบดีมากๆเลยนะชุบให้เรารัวๆเลยนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็โจมตีกันได้เลยนะกันนี่ผมเปิดไก่แท้โชว์ไปหนึ่งทีบึ้มมาผมไก่แท้มาแล้วแอคไปหนึ่งทีครับผมดู damage ปึ๊บปับปึ๊บปับ แล้วก็เหมือนในเซิร์ฟไทยนี่เขาจะมีฟังก์ชันมาเร็วเหมือนกันนะครับก็คือจิตเทพอาวุธเทพแล้วพวกนี้นะฮะมาไวมากเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะแต่ส่วนตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนอาวุธเทพนี่ถ้าจะไม่ผิดมันต้องประมูลป่ะครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าฟังก์ชันนี้มาตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับลองดูแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยไม่ได้ทำคลิปไปแล้วกันเนาะสำหรับในเรื่องของอาวุธเทพแล้วกันนะครับนี่ครับอาวุธเทพเห็นไหมมันต้องใช้ของนะครับผมซึ่งของเนี่ยผมก็ยังไม่รู้วิธีการหาเท่าไหร่นะครับผมถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมจะได้พาเพื่อนๆไปทำคลิปละกันนะแล้วก็พาไปแนะนำข้อมูลละกันนะครับผมมาบอกต่อละกัน โอเคผมโดนจู่โจมมานะครับผมแต่เรามีโล่อยู่เราไม่กลัวฮะ เราตกไปก่อนนะครับโอ้โหอันนี้คือแค่เจอกับลูกกิกกี้หรือนะทำไมมันนานจังวะเนี่ย <laughs> จะไม่เจอกับบอสเลยเนี่ยหรือว่าบอสจะง่ายหรือเปล่า โอ้โห ดู เลือดแทบไม่ลดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นคลิปไปเลยละกันนะครับผมแล้วก็ใส่เพลงไปละกันนะฮะคลิปจะได้ไม่ยาวนานเกินไปละกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนจบของเรื่องนี้กันเลยละกันนะฮะ โอเคผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับการโจมตีนะครับผม dungeon นี้นะฮะก็ถ้าเล่นกับบอทถ้าเรามีพลังระดับหนึ่งนะครับยังไงก็ผ่านฉลุยแน่นอนนะครับเพราะว่าบอทกดให้เรา infinity แน่นอนนะครับแม้ด่านจะยากแค่ไหนมันก็ชุบ infinity เนาะรวมถึงนะครับผมสิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือไทม์ไลน์ตัวละครตู้ UR นะครับไทม์ไลน์ตู้ละคร UR เนี่ยตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นถังห้าวที่เพิ่งมาในเซิร์ฟไทยใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะครับว่า อันนี้เป็นไทม์ไลน์ของเซิร์ฟจีนนะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟไทยก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ละกันนะครับ ถ้าทางเกมอยากจะเปลี่ยนเนาะ ถังห้าวเป็นตัวแรกนะครับผม ตามด้วยปีปีตงนะ แล้วก็ตามด้วยถังอินนะครับผม หรือว่าอาอินใช่ไหมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแม่ชื่ออาอินใช่ไหมครับ ถังอินนั่นมันถังซานปลอมตัวดิและตัวละครล่าสุดที่เพิ่งมาได้ไม่นานนะครับผมก็จะเป็นตัวละคร UR ตัวล่าสุดเลยนะครับผมเชียนเหลินเซียนะครับผมหรือว่าทูตสวรรค์นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพามาส่องหน่อยละกัน นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครคร่าวๆละกันนะครับผมหรือว่าไทม์ไลน์คร่าวๆนะฮะของเซิร์ฟจีนละกันเนาะอย่างที่บอกไปครับถ้าเซิร์ฟไทยไม่ตรงไม่ต้องแปลกใจไปเนาะโอเคผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายผมพามาดูสิ่งในอนาคตที่จะมาแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นวันที่เหงาๆนิดนึงแล้วกันนะครับผมที่ทางเกมถามว่ามีกิจกรรมเยอะไหมมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับผมแต่ถ้าถามตรงๆนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันเยอะแล้วหรือเปล่านะครับก็พูดตรงๆเลยว่าโคตรเยอะ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวไปนะครับผมต่อให้ทางเกมเนี่ยจะไม่ได้อัปเดตเรื่อง limit level มานะครับผมแต่กิจกรรมเนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับทางเกมไม่ได้ทิ้งคนเล่นไปไหนเลยเนาะโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อยากเห็นอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยละกันเนาะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.